สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะ วันนี้สวัสดีแฟนเพจ Facebook ของเราด้วยครับ โอ้โห แข็งแรงแท้ โอ้ พี่ตุ้มครับ โชว์แล้ว โชว์ให้น้องๆ ดูแล้วครับ ทำให้เด็กมันดูว่างั้น วันนี้พวกเรายังไม่ได้กลับบ้านครับ วันนี้เราอยู่ที่เทศบาลเมืองสุรินทร์ครับ กับวันแซนโดนตาครับวันนี้ พอดีข้าวมาช้า ข้าวมาบ่าย ข้าวมาเย็นเงี้ย ไม่ต้องสูงมากหรอกเด้อ ข้าวมาช้า แบ่งฝั่งนี้แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีเจ้าอื่นมา เฮ้ย จะมาให้หรือเปล่าวันโดนตาอีก ขายจนไม่เหลือสักถุงเลยอะ ชุมชนพวกเราก็ชุมชนเป็นชุมชนเขมรเนาะ ส่วนมากก็จะปิดกัน นี่ฮะ พนักงานเสื้อสีชมพูนี่ คนนี้ก็เขมรนะครับพี่น้อง <laughs> จะกลับบ้านครับ พรุ่งนี้ก็จะกลับบ้านครับ ชุมพลบุรี ไปแซนโดนตา ไอ้โก้กินเหล้าไหม ห่วย เสียชาติเกิดตัวนี่ คือบ่กินเหล้าวะ โอ้ ตั้งแต่เลิกเมียคนแรกว่ะ พูดว่าตายห่าออกสื่อเลยเว้ย พี่น้องครับ หยอกครับ หยอกพนักงานกันครับเนาะ น้องๆ ก็ พรุ่งนี้ใครมา ดำบอก อ๋อ พี่ตุ้มมาเช้าใช่ไหม
ได้ มาพร้อมกัน
อ๋อ พรุ่งนี้เรามาครึ่งวันกันครับ พี่โก้ไปเยี่ยมบ้านเนาะ นานๆ ได้กลับที ไปโดนตา ไปด้วยไหม บ่ ตายแล้ว คนดูเป็นแสนใช่ไหม วันนี้คนดูเป็นล้านแล้วนี่ เฉพาะวันนี้คนดูเป็นล้านแล้วนี่ เพจผมอะ วันนี้ดูล้านกว่าคนแล้ว ตอนเช้าลงไปดู 300,000 น่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมพวกเราเนาะ ที่ให้กำลังใจ ต่อไปเราทำคลิปให้ดูเรื่อยๆ ให้ชมเทศบาลของพวกเราครับเป็นยังไง วันนี้ช่วงเย็นอากาศเย็นมากเลยครับเนี่ย เริ่มเย็นแล้ว ช่วงเช้าฝนตกปรอยๆ แต่ช่วงเย็นนี่ลมหนาวมาครับพี่น้อง วันนี้พวกเราก็รวมพลังกันครับ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ไปตรงกลางก็ได้ตรงพี่พงษ์ ไปไว้ตรงนั้นแหละ พวกเราก็ ฮะ แป๊บเดียว แป๊บเดียว ตรงกลางนั่นแหละ ข้าวเหนียวใหม่ ข้าวเหนียวใหม่ เจ้ย เดี๋ยวต่อไปต้องวิ่งส่งข้าวแบบนี้แล้วแหละ อนาคตเดี๋ยวทำดีๆ ก่อน วันนี้พวกเราก็ยังไม่ได้กลับเพราะว่านี่นะครับผม ยังไม่จบภารกิจครับ เขามาถึงแล้วเราก็จะต้องเอาให้เขาให้จบเนาะ พูดถึงครับ เนี่ย ทีมงานพวกเราครับผมวันนี้ เก็บข้าวเก็บของ ลงข้าวกันก่อน ไข่ก็หมดครับพรุ่งนี้ ไม่รู้ว่าใครจะเข้าครับ ช่วงเช้าไม่รู้จะมีไข่กินหรือเปล่าไข่ขายหรือเปล่าครับผม ขายดีครับวันนี้ไข่หมดทุกอย่าง ทั้งไข่ทั้งข้าวทั้งถ่าน ต้นนางรักยังขายดีเลยเนาะ <laughs> ต้นนางรักยังขายได้แล้วครับพี่น้อง ต่อไปผมจะปลูกกระพงกะเพรามาขายแล้ว ให้ FC ครับผม ออกกล้องห้ามเหนื่อยนะครับ อายเขา แบกกระกัดฟันแล้วครับ ห้ามอ่อนแอ อายพี่ตุ้มนะถ้าออกก็เหนื่อย มาลุยลุยลุยครับพี่น้อง สู้กันไปบอกเมียยังนี่
บอกแล้วครับ
<laughs> รายงานเรียบร้อยครับ รายงานเป็นเด็กดีครับผม เป็นเด็กดี ก็อยากให้แฟนเพจ Facebook ของเราครับนะฮะ ให้กำลังใจพวกเราด้วยครับ แฟนพี่โก้ติดตามเพจด้วยป่ะ โอ้ แน่นอนแน่นอน พี่ตุ้มได้ดูยัง ดูแล้ว ดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กัน เพจก็ติดตามเนาะ ช่อง YouTube ก็ติดตามครับ จะได้ให้ถึงหมื่นซับเร็วๆ ถึงหมื่นคนติดตามเร็วๆ นะ จะได้ให้ทำเป็นตัวละครทุกคนนะครับ อยู่นี่ได้เป็นพระเอกทุกคนครับ <laughs> FC ชอบดู เพจจะไปทั่วประเทศไง FC ดูทั่วประเทศเลย อย่างวันนี้พวกเราก็ลงคลิปไปก็ถือว่า พี่น้องทุกคนครับเนาะ FC ที่เข้ามาชมเนี่ยฮะ คลิปละเป็นแสนอ่ะมีนะบ่อะไร ตัวไหน
ตัวนี้มันใหม่เยอะบอกได้ว่าใหม่เก่า
โอ้ยมีใหม่เขียนใหม่เหมือนเก่าหรือเปล่าไม่มี เขียนมาอย่างเดียวนะ
ตัวเดียวกันบอก ไอ้เรื่องดีกว่าเอาตัวนี้อย่างละ30หรอ
เออนี่มีสี่อย่าง มาสี่อย่าง
เดี๋ยวใหม่30
เดี๋ยวใหม่มา30
ครบแล้ว ตัวแรกคือพวกมาอย่างละ20
มา3 3 6 บาท100อ่ะ ลุยลุยครับสู้ๆกันไปครับ เราอาจจะไม่แข็งแรงเรื่องของการแบกแบบรัวๆเนาะแต่เรา ก็พอทำได้ครับถ้าเยอะกว่านี้นี่น้ำตาเล็ดแน่นอน ขอบคุณแฟนเพจ Facebook ทุกท่านครับเนาะที่เข้ามาชมพวกเราให้กำลังใจพวกเราครับ ต่อไปทำคลิปบรรยากาศการขายของให้เพื่อนๆ FC ได้ชมกัน นะแนะนำน้องๆทุกคนว่าชื่ออะไรกันมั่งนะ แต่ก่อนเพจเราทำไปมีใครดูต่อทุกวันนี้ต้องระมัดระวังตัวเองนะครับ คนดูเยอะนะครับ <laughs> คนดูหลายแสนนาโก้มึง <laughs> บึงหอดชุมพ้นนะครับเนาะพี่น้อง ก็ ฝาก พี่น้องสุสันสุคนครับเนาะ อยู่ทางภาคเหนือภาคอีสาน ภาคใต้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ ติดตามเพจพวกเราด้วยครับ เสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ ทำทุกอย่างถ่ายทุกอย่างครับ ถ่ายรายงานสถานการณ์บ้านเมืองอ่ะ พอละแค่นั้นแหละสูงนะพอละไม่ต้องสูงมากหรอก เอาลงล่างเลย มันจะได้ไม่นั่นมาก ฮะอันนี้เข้าใหม่เข้าเอาอีกฝั่งหนึ่งเลยอีกช่องหนึ่งเลยอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก กรานาอะไรนาดี ไม่ใช่นาคีเนาะ ข้าวกรานาดีครับ ข้าวดีของโรงสีเกษตรศิลป์101ครับผม ผลิตและจำหน่ายโดย โรงสีเกษตรศิลป์ครับ โอ้ครับดูพี่น้องครับหิ้วมาแต่ละคนครับดูครับทางนู้นนะ หิ้วมาแต่ละคนครับดูฮะ
เหมือนแจกเลย
เหมือนแจกนะครับไปซื้อของเหมือนเขาแจกเนาะเนี่ย ชุมชนเทศบาลสุรินทร์เขาบอกว่าซื้อของเยอะซื้อของเก่งฮะ ใกล้แล้วพี่น้อง มีไอ้ ที่สอง เฮ้ย
สองพิเศษใหม่เลย
สองพิเศษครับ พี่ตุ้มมีสองพิเศษ อะไรวะ ยีจอน่ะ
ครับ
จอ30
ใช่ไหม
แค่นั้นแหละ
30
สร้างหอไม่มีมาเลย มีจอมา ไว้ทางนั้นแหละก็เอามาไว้ทางนั้นแหละ
เจ็ดแปดสุดแล้วเลย
จะเข้ามาเดี๋ยวย้าย ไป เอาแค่ถึงแค่
เอาแค่ตรงเสาอ่ะ ไปเถอะ
เก่งมากเลยครับ100 ถุงจะทำให้เสร็จภายใน10 นาทีครับผม โชเฟอร์อยากกลับบ้านแล้ว
โชเฟอร์บอกไปลงมาสองรอบแล้ว วนไปวนมา
เอาไม่เคยได้มานะ ห่วย แต่ก่อนมารถหน่อยบ่ อ๋อ
รถรับจ้าง
แต่ก่อนมาคันนี้บ่ ตอนนี้ตลาดสดยังคึกคืนกันอยู่เลยครับผมเนาะแล้วก็พวกเราก็ยังมีเพื่อนเยอะครับเพราะว่าเขามาซื้อของก็ยังไม่กลับกันหมดเนาะ พรุ่งนี้น่าจะเป็นวันหยุดของหลายๆคนครับของหลายๆท่านครับ เพราะว่าห้างร้านใน ตลาดหรือห้างร้านในเทศบาลสุรินทร์หยุดเยอะครับเนาะ อาโก้ไปรถอะไรโก้ ห้วยคักเถอะวะ กลับแต่ตี 5เลย
นี่ขับคันสูงนี่ไปเลยคุณ
ออกลัดทางไหนวะหรือวิ่งเส้นท่าตูมเลย
วิ่งตรงนี้เลย
ท่าตูมเลย
ชั่วโมงครึ่ง
ว้า เป็นท่าตูมไหมนะ พรุ่งนี้ก็ต้องขับขี่อย่างปลอดภัย อาจจะมีคนเมาเยอะต้องระวังตัวด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับใกล้แล้วพี่น้องใกล้จบแล้วแหละใกล้จบใกล้น็อกด้วย เหนื่อยแล้วครับเมื่อกี้พนักงานเราหนึ่งท่านเมาแล้วมาไม่ได้ครับ เหลือ3ท่านครับต้องช่วยกันครับพี่น้อง สู้กันไปครับ ขอให้มีความสุขกับวันแซนโดนตาครับพรุ่งนี้ ญาติมิตรมาครบพร้อมหน้าพร้อมตากันครับเนาะทำเราก็เป็นพิธี บูชาบรรพบุรุษครับเนาะหรือว่า ประเพณีที่ ระลึกถึงบรรพบุรุษของพวกเราครับเนาะ ว่างั้นครับอาจจะผิดจะถูกไม่ว่ากันครับพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ